โอ้ยขึ้นได้ล่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเดินทางมาเนี่ย ผมได้พาไอ้ กบฏตอนนั้นเนี่ย เดินมานะพี่ๆซึ่งใกล้จะอยู่กับ ธิดาน้อยนะก็ต้องเดินทางไปอีกติดหนึ่งนะครับ ผมเนี่ยก็จะพาไปเพื่อให้มันเนี่ยไปพูดความจริงให้หมดนะ เพราะว่าการที่มันพูดแบบนี้เนี่ย เหมือนว่ามันไปหลอกเนี่ยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกไม่ดีนะพี่ๆยังไงเนี่ย ตอนนี้ผมมัดมันเอาไว้อยู่ก็จะต้องพามันไปนะ ซึ่งอยู่ด้านหน้านี้ ระหว่างนี้เนี่ยก็ส่วนเรื่องโทษเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่าด้านองครักษ์กับธิดาน้อยเนี่ยจะให้มันเนี่ย เป็นยังไงต่อนะพี่ๆยังไงเนี่ย ก่อนที่ผมจะพาไปเนี่ยฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับ ไปกันครับ ครับตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยให้มันเดินทางไปนะ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ย ผมเนี่ยให้มันเปลี่ยนชุดนะ เนื่องจากว่ามันเนี่ย กลัวนะครับ จนอือราใส่เสื้อผ้าหมดเลยนะ ก็เหม็นมากๆเลย ผมก็เลยให้มันเปลี่ยนชุดนะ เพื่อ เดินทางต่อนะครับ
เมื่อไหร่มึงจะถึงกระเป๋าให้กู
เปล่ามึงกูแอบไปละ
กระเป๋ากลัวมาเถอะไอ้เหี้ยมันมีเงินกู
แล้วมึงอย่าทำเป็นรอบที่สองนะอือล่าใส่กางเกงอะ
มึงจะเอากูไปไหน
เดินตามไปตามทางไง
รู้สึกไม่มีแรงละ
เร็วดิ ทางขวาไอ้หนุ่ม
มึงจะเอากูไปไหน เริ่มเมื่อยละมึงให้กูพักเถอะ มึงพากูเดินมาไกลละ
ตอนนี้เนี่ยใกล้จะมืดแล้วนะครับ หวังว่าผมเนี่ยจะเดินไปทันนะ ก่อนที่จะมืด เฮ้ย จะดึง จะโดนหัวกู
มึงให้กูไม่เป็นไรแล้ว มึงพักก่อนดิ เราก็ ให้กูเดินนั่งไรเวลาเนี่ย นานละกูยังไม่ได้ทำเลย มึงจะกูไปไหน
เดินไป นู่นข้างหน้านู่นจะถึงแล้ว นู่นไง จะรออยู่ตรงนู้นแล้วนะ เร็วๆ กูถีบมึงนะถ้ามึง กวนตีนกูอีกอะ
ใคร
มาแล้วเหรอ
มาครับ
กูไม่ไปได้ป่ะเจอกลับ
ไป
กูไม่อยากเจอมัน
ไป
กลับมาแล้วคุณอาทิตย์ เป็นไงบ้างมันได้บอกอะไรมันได้บอกอะไรเจ้าบอก
มันพูดเยอะเลยครับแต่ว่าผมเนี่ยจะให้มันมาเล่าเองกับปากมันดีกว่า
กูไม่มีอะไรจะพูดเว้ย
ไปนั่งข้างหน้า ต้องยิงไป นั่งคุกเข่า
นั่งงี้ คนหลอกลวงนั่งงี้
คุกเข่า
กูเข้าใจละ
เออ
ขอองค์หญิงซะ งานของเรา
มีอะไร
เล่าเหตุการณ์นี้เป็นยังไงตอนที่บอก
ไม่มีไม่มี กูไม่มีอะไรจะพูดทั้งนั้น
ยี่ จัดการดิ
ถือว่ากูเตือนมึงแล้วนะ
มึงก็ให้มันมาเล่าดิ
พูด
กูบอกมันไปแล้วมึงก็ให้มันเล่าดิ
มึงอะพูด
กูจะไม่พูดมึงก็พูดเอง
คันมือว่ะ ให้ทุบหลังคนละทีนึง
มึงก็พูดให้มันฟังดิ
มึงอันจังเออมา ในเมื่อกี้ อันจัง
ตัวแบบนั้น
อืม
มันบอก
เราเพิ่งเล่าไป
ก็ให้มันบอกดิกูบอกมันไปหมดแล้ว
ทำไมถึงหลอก
ก็ไม่มีไงกูบอกมันไปหมดแล้วให้มันเล่าเองกูไม่อยากพูด
ไม่ต้องรอนะ
แล้วบอกมาได้ไหม
ก็บอกมันไปแล้ว ให้มันมาเล่าเอง
เราต้องการความจริง
กูไม่อยากพูด
เราต้องการความจริง
ความจริงอะไรกูก็บอกไปแล้วเนี่ยให้มันมาพูดดิ
เอ้ยมึงคุยกับมึงยิ่งอยู่ดีดิ คุณหนุ่มนะ เล่าเร็ว
อืม
เขาสั่งมึงมา
ออก
เล่าเล่า
ว่า
เล่า ถามได้เลยครับองค์หญิง
เยี่ย
เอ
ใครสั่งเธอมา
ใครสั่งเธอมา
เล่านะเดี๋ยวกูมา
มึงบอกมาดิผมกินข้าวมาเนี่ย ใครสั่งมึงมา
เออ ไอ้ควาน ไอ้ควานมันฝากให้กูมา
กูว่า
ลากตัว เด็กสาวคนนี้จับตัวไปให้ไอ้ควานอ่ะ กูโดนจ้างมา
ไอ้ขวานนี่นะ
เออ
อาจารย์ไป
มึงรู้จักด้วยเหรอ
รู้จักดิ
มันรูปร่างยังไง
น่าจะมือจ้องมา
รูปร่างคล้ายมึงอะ
เงินลุงลากับใคร
ก็ ไอ้ความมันสั่งให้กูมาเอาเด็กสาวคนนี้ มันจ้าง
ไม่จริงหรอก
กูมา
ไม่จริงหรอก
2 ล้าน
ไม่ใช่
200,000
ทำไมเธอถึงทำแบบนี้
เฮ้ย
ทำไมมึงต้องทำแบบนี้
ทำไมเธอถึงทำแบบนี้
ใครโซด้วยกี่ท่อง
ทำไมมึงต้องทำแบบนี้
สอนนะกูจะสักหลัง
ก็
นั่งเข้าดีๆ
กูเมื่อย
นั่ง พี่น้องกี่มั้ง เขาเอาเปล่าหรือกี่
คือว่าไง
มันจ้องมา
ก็ผมอะบอก ให้ ไอ้กิจไปหมดแล้ว
ไม่จริงหรอก
ก็ผมบอกไปแล้วไง ไอ้ควานนะมันฝากผมมาเอาเด็กสาวคนนี้ ไอ้ควานมันต้องการเด็กคนนี้
ไอ้ความไม่ได้
เพื่อมันจะเอาไอ้เด็กคนนี้ เด็กสาวคนนี้เอาไปขาย และเอาไปเป็น
ไม่ใช่
ลูกทรพีให้กับ ไอ้ขวาน มันจะสร้างให้ไอ้คนนี้เป็น
พูดอะไรมึงเนี่ย
เด็กคนนี้เป็น ลูกน้อง ลูกเก็บ
ไม่ใช่
ของ
เราไม่
ไอ้ขวานมันจ้างผมมา เป็น200,000มันบอกว่าถ้าได้ไอ้เด็กสาวคนนี้ มันจะเพิ่มให้ผมอีกมันจะเพิ่มตังค์ให้ผมอีก ไอ้ขวานมันฝาก ถ้าได้ไอ้เด็กคนนี้แล้วไอ้ขวานมันจะ เอา เด็กสาวคนนี้เอาไปขาย
ไอ้ความไม่ได้เอาพี่สาวกูหรอก
เพื่อเป็นอาหารของ ทุก ในเมืองของคนที่ไม่ดี มันจะเอาไปขาย
มันไม่ได้เอาไปใครหรอก
มาจุกยี่
ก็ผมบอกไปแล้วไง
ท่านองคาครับอย่าให้มันเข้าใกล้ครับ
เฮ้ยถอยไปอีกดิ กูมันกระทืบเลย ไม่ทำแบบนี้ทำไม
ผมบอกไปแล้ว ยกโทษให้ผมเถอะ
ไม่ขอโทษ
ก็ผมบอกไป เรื่องหมดแล้ว
องค์หญิงเราต้อง ลงโทษไม่ไงดีครับ
เลย
ต้องฟาดมันสักทีไหมครับ
มาเลย
ก็ผมบอกไปแล้วดู ผมโดนจ้างมา
มึงต้องเดินฟาดอะ จึงเดินฟาดประมาณสัก2-3 ทีอะ โทษขององค์หญิง
ก็ผมโดนจ้างมา ไอ้ความมันต้องการเด็กคนนี้
ไม่ต้องการหรอก เป็นไรมั่ง
เฮ้ยมึงตอบไปดิ
ก็เพราะหนูยังคงดีอยู่ ยังสบายดีอยู่ ที่ผมบอกว่าหนูว่าพ่อหนูได้เสียชีวิตลงอ่ะมันไม่ใช่เรื่องจริง ผมแต่งขึ้นมาเพื่อ เอาหนูเอาไป จับตัวไปให้ไอ้ขวานไอ้ขวานมันต้องการเด็กสาวใส่ผ้าสีขาว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะเอาหนูไปทำอะไรไม่รู้
แล้วพ่อกูเป็นอะไรมั่ง
ก็บอกไปแล้วว่า พ่อหนูยังสบายดีอยู่ไม่ได้เป็นอะไร
ตอนนี้แล้วพ่อเราไปไหน
ผมก็ยังไม่คงไม่รู้แต่ทาง ผมน่าจะคิดว่าพ่อหนูยังคงดีอยู่ไม่ได้เกิดอะไรกับพ่อหนู พ่อเธอ
ขวัญไม่ได้บอกอะไรมึงเลยเหรอ ฮะ
บอกอะไร ก็กูบอกไปแล้วไงว่าไอ้ขวัญมันจ้างกูมา มันฝากให้กูมาจับเด็ก แต่ท้าที่ข่าว
ไอ้คนนี้เนี่ยมันพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ
มันไม่ได้ฟัง มันไม่ได้ฟังเรา
ก็ผมบอกเรื่องจริงไปแล้ว ผมจะเอาเรื่องไหนมาโกหกต่อละ ให้อภัยผมเถอะ
ในตะกี้
ให้อภัยผมเถอะ
ผมว่าลงโทษมันเลยดีกว่าไหม
ลงโทษมันเลย
ไอ้กิด
อย่าเถอะ
มึงว่าไง
ผมไม่อยากทำอะไรแล้ว
ว่ามันยังเล่าไม่หมดต้องให้มันเล่าให้หมดก่อน มันน่าจะมีอะไรปิดบังอยู่มันเล่าติดขัดกันเลยตอนนี้
มันก็ลองเนาะ
แล้วมึงไปทำอะไรมา
ก็ผมไม่ได้ทำอะไรผมก็เดินตามหนูมาเพื่อจับหนูไป
แล้วเธอไปไหนมา
ก็ตามหนูมาแล้ว จะโดนสองคนนี้มันจับได้
ตามมาทำไม
ไอ้ควันมันฝากจับ หนูมาไอ้จับเธอมา
มันนี่ฟัง
ไม่ได้ฟัง ไอ้ควันมันฝากมาจับหนูหนูอยากโดนจับไหมล่ะ
นั่งมาทำไมล่ะ
อยากโดนไหมล่ะ เอาไหม
เฮ้ยมึงพูดดีๆดิ
ก็กูพูดไม่ได้สิมันไม่ฟังไง
ต้องคอยดูมึงตลอดเวลาที่มึงวิ่งอย่างเงี้ย
จุดจงไอ้ก็
ไม่ต้องวะ
ชีวิตกูเหี้ยมากเลย ไอ้ขวัญเหี้ยมึงจ้างกูแล้วมึงก็โดนจับ
อืม
เอ้ย มึงตีกูทำไม
แล้วความจริงหมด
บอกหมดแล้ว
พ่อขององค์หญิงอยู่ไหน
กูก็ยังไม่รู้กูยังไม่เจอ
ไอ้ควายไม่ได้บอกเฮียอะไรเลยเหรอ
มันไม่ได้บอกกูแต่งขึ้นมาเอง กูคงคิดว่าพ่อ เด็กคนนั้นยังคงสบายดีอยู่ กูแค่แต่งเรื่องมาให้พวกมึงหลงเชื่อกู เฮ้ยขึ้นด้วยล่ะ
เมื่อกี้บอกว่าคุณเนี่ยเร็วดิ
ดึงขึ้นดิ
ไอ้สัตว์
ไปก่อนได้ครับ
ขึ้นแล้ว
ใช่ไหม
แล้วจะทำให้ผมอะไรต่อ หรือผมก็เล่าให้หนูฟังหมดละ ไปทุกคนฟังหมดละเพราะว่าไอ้ความ สร้างกูบ้าให้มาจับหนู พี่ก็ขอโทษด้วย
ว่าอะไรเงี้ย
เข้ามาไม่จัดการข้างล่างเลย
ให้พามันไปจัดการข้างในเหรอครับ
อย่าไม่เอา
เดินลงไป
กูไม่เอาอย่าเถอะ
ให้เดินลงไป
อย่าเถอะ อย่าเถอะ กูไม่เอา หนู
ลงไปเร็ว
พี่ขอโทษพี่ไม่ทำแล้ว
แม่งกูแทงนะเดินลงไป มึงอยากโดนฟ้าแล้วมึงอยากโดนฟัน
ช่วยด้วย ไอ้ควาน
ระหว่างมีดกับไม้มึงจะเลือกเหรอ นี่เป็นโทษที่เบาที่สุดแล้ว
ไอ้ควานช่วยกูด้วยมึงสร้างกูมาแล้วกูโดนทำร้าย
ไอ้ควายไม่ใช่มึงหรอก ไอ้ควายมันลอกลวงมึง
ช่วยด้วย
เราเชื่อชิมามึง
เออ
ไล่มันไปเลย
นะครับผมหญิง
เหมือนว่าองครักษ์เนี่ยจะพามันไปจัดการตรงที่ด้านล่างนะครับเพราะว่ามันเนี่ย มันชี้ช่องยี่
ไอ้ควาน
เพราะว่ามันเนี่ยก็
ควาน
ทำผิดมาเยอะนะพี่
ช่วยกูด้วย โดนทำร้าย
เราเชื่อชี
ไล่มันไปไกลไกลเลย
ก็รอให้องครักษ์เนี่ย ลากตัวมันไปเคลียร์ก่อนนะครับ อุ๊ย ใช่ไหม นี่ใช่น้องรู้ เดี๋ยวพาดูนะ โอ้นะครับไปนู่นแล้ว องค์หญิงครับจะไปไหนครับ
นั่งตรงนี้
ระวังตัวนะครับ ใครเชิญได้เยอะชี
ต้องมาเร็วๆนะ
ใครได้เยอะ อยู่เยอะเลยเกีย ใครได้เยอะมั้
เลย ไป
กันอยู่
ใครใช้ได้เยอะมั้
อะไรมันขึ้นมาเนี่ย
ครับแล้วก็เนี่ย ถือว่าเป็นบทลงโทษของพวกที่ว่า ทำผิดนะแล้วก็ คิดไม่ดีนะคิดก่อกบฏอะไรพวกนี้เนี่ย ก็จะโดนแบบนี้ถือว่าหนักนะครับ องค์หญิงคิดว่าพ่อขององค์หญิงเนี่ยจะปลอดภัยหรือว่าเป็นยังไงบ้างหรือเปล่าครับ
ปลอดภัย
แล้วคิดว่าอยู่ที่ไหนครับ
ที่ตรงนั้น
ครับผมไม่ได้หมายถึงไอ้กบฏครับหมายถึงพ่อขององค์หญิงอะครับ
ไปจากกันอยู่
พ่อขององค์หญิงนะครับ
จากกันคนอยู่
น้อง องค์หญิงเนี่ยเหมือนจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับพี่ๆครับผมเนี่ย อาจจะต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ท่านเนี่ยก็ยังเด็กอยู่นะ ท่านเรียกองครักษ์กลับมา ได้เลยครับ
ต้องมาได้แล้วอุ้มครัก อุ้มครักกลับมาได้แล้ว
ไปซะ ไปเลย
เหมือนน้ององครักษ์เนี่ยจะกลับมาแล้วนะครับ
เจ้ามาเร็วๆนะ
อันเจ้าหมอเบอร์ฉันน้ำใหม่เชีย
เจ็บอะไรมั่ง
อะไรนะครับ
เจ็บอะไรมั่ง ปลอดภัยเปล่า
ผมไม่ได้เป็นไรครับผมไม่ได้เจ็บอะไรด้วย ผม ลงโทษมันไปแล้วนะ องค์หญิง
หนีไปแล้วเหรอ
ใช่ผมลงโทษมันแล้วไล่มันไปแล้ว ถือว่าเป็นโทษเบาๆขององค์หญิงนะไอ้กิจ
ปุ้งเบิ้ลนะ ก็ถือว่าไล่มันไปนะ ยังไงเนี่ย ก็ต้องไป ดูก่อนนะว่าพ่อขององค์หญิงเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มันไปไหนล่ะครับ
ข้าไล่มันไปข้างล่างแล้ว ผมบอกว่ามันจะไปกลับมาอีกอะ
เราเก็บของย้ายไปที่อื่นดีกว่าครับเดี๋ยวมันเนี่ยเพื่อมันไปแจ้งข่าวให้ขวานด้วย
มันก็ดีนะ
เรียกองค์หญิงมาเลยครับ
องค์หญิงลงมา